ภาพรวมก็โอเคครับ ก็ดีเป็นเป็นเป็นไปได้ด้วยดีก็มีความสุขสนุกสนานกันทุกๆคนใครที่คิดว่าอาจจะมาว่ากอยอาจจะมาว่าเงียบแต่ว่าทุกคนให้ความเปิดใจให้ความร่วมมือแบบ มีความสุขอ่ะ
ใช่
ไม่ผิดคาดเลย
เช้ามาเราก็คิดว่าจะแก่แล้วที่ไหนแล้วเขาเตรียมเราเสร็จสรรพเลย
ไหนได้โอ้โห
เราฝ่ายงงต่างหาก
ใช่เรานี่งงแล้วเออโหสนุกสนานแล้วก็โรงเรียนมาในเทคโนโลยีนี่สุดยอดล้ำล้ำกว่าที่คิดไว้เยอะเลยเป็นอะไรที่มาแล้ว
ใช่
ได้
เสียตังค์ไปเก้าสิบ
ทุกอย่าง ได้ทุกอย่าง
นะครับ
ได้ทั้งเทคโนโลยีได้
ความรู้
ความรู้เพื่อนที่เราไม่เคยได้สัมผัสอยู่ในห้องเงียบเหมือนจะแบบ เรื่องเยอะอะไรเงี้ยแต่จริงมาเขาคือมาเพื่อสนุกจริงเปิดใจก็โอเคสุดยอดมาก
เดี๋ยวกิจกรรมกลางคืนจะถ่ายกันอีกที
เดี๋ยวมีต่อสนุกสนานกันอีกมีกิจกรรมเยอะ
คืนนี้ ถ้าคืนนี้ยังอีกยาวนาน
ค่ำคืนนี้อีกยาวไกลอันนี้แค่เริ่มต้น
โอเคครับ
อัตพงศ์มาทัก